สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ LaoKornNorn ค่ำคืนนี้เราจะเดินทางลงใต้ไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานี ดินแดนที่ไม่ได้มีเพียงหมู่เกาะที่งดงาม และธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ แต่ยังเป็นที่ตั้งของเรื่องราวลึกลับที่เคยสั่นสะเทือนความเชื่อของผู้คน เรื่องราวของบ้านหลังหนึ่ง ที่ใต้พื้นดินของมัน ซุกซ่อนคำสาปแช่งอันน่าสะพรึงกลัวเอาไว้ คืนนี้ ขอให้คุณดับไฟ ห่มผ้าให้มิดชิด แล้วปล่อยให้เสียงของผมนำพาคุณไปสัมผัสกับความเย็นเยียบที่คืบคลานมาจากใต้ถุนบ้านหลังนั้น นี่คือตำนานอาถรรพ์บ้านทำคุณไสยแห่งสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี เมืองร้อยเกาะ หลายคนนึกถึงภาพทะเลสีคราม หาดทรายขาวและความสงบสุข แต่ในมุมหนึ่งของจังหวัดที่กว้างใหญ่นี้ ในชุมชนที่ดูภายนอกแสนจะธรรมดา มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ พวกเขาคือคนธรรมดาเหมือนเราท่านทั่วไป มีความฝัน มีความหวัง และมีความสุขตามอัตภาพ บ้านของพวกเขาเป็นบ้านที่อบอวลไปด้วยความรัก อย่างน้อยก็ในตอนเริ่มต้น ทุกอย่างดำเนินไปอย่างปกติสุข จนกระทั่งบางสิ่งเริ่มเปลี่ยนแปลง มันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันใด ไม่เหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางบ้าน แต่มันเหมือนน้ำที่ค่อยซึมเข้ามาในเนื้อไม้ เหมือนความชื้นที่เกาะกินเสาเรือนทีละน้อย ทีละน้อย จุดเริ่มต้นอาจจะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย เสียงกระซิบแผ่วเบาในยามวิกาลที่ทุกคนคิดว่าตนหูฝาดไปเอง ของใช้ในบ้านที่ย้ายที่ไปมา หรืออาจจะเป็นความรู้สึก ความรู้สึกเย็นวาบที่สันหลัง ทั้งที่อากาศภายนอกร้อนอบอ้าวตามฉบับของภาคใต้ คนในบ้านเริ่มมีปากเสียงกันบ่อยขึ้น จากเรื่องเล็กน้อยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โต ความไว้วางใจที่เคยมีให้กัน เริ่มถูกกัดกร่อนด้วยความระแวง รอยยิ้มที่เคยประดับใบหน้า เริ่มซีดจางลง ถูกแทนที่ด้วยแววตาที่ขุ่นมัว สุขภาพของคนในบ้าน นั่นคือสิ่งที่น่ากังวลที่สุด มันเริ่มทรุดโทรมลงอย่างหาสาเหตุไม่ได้ จากที่เคยแข็งแรง ก็เริ่มเจ็บออดออดแอดแอด ไปหาหมอ หมอก็วินิจฉัยไม่พบความผิดปกติร้ายแรง ยาที่ได้มาดูเหมือนจะทำได้เพียงบรรเทา แต่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ บรรยากาศในบ้านมันหนักอึด มันไม่ใช่แค่ความตึงเครียดระหว่างสมาชิกในครอบครัว แต่มันคือพลังงานบางอย่างที่กดทับพวกเขาไว้ ราวกับว่าบ้านที่เคยเป็นที่พักพิงอันปลอดภัย บัดนี้ได้กลายเป็นกรงขังที่มองไม่เห็น พวกเขารู้สึกเหมือนถูกจับจ้องตลอดเวลา แม้ในยามที่อยู่คนเดียวในห้องส่วนตัว กลางดึก เสียงที่เคยคิดว่าหูฝาด มันเริ่มดังขึ้น ไม่ใช่เสียงกระซิบ แต่เป็นเสียงเหมือนมีคนกำลังขุดดิน เสียงแซก แซก เบาๆ แต่สม่ำเสมอ มาจากใต้ถุนบ้าน พวกเขาพยายามเมินเฉย พยายามบอกตัวเองว่ามันคือเสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อย หรืออาจเป็นเสียงกิ่งไม้ที่เสียดสีกัน แต่ลึกๆแล้ว พวกเขารู้ว่ามันไม่ใช่ ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เคยแน่นแฟ้น เริ่มแตกหัก การงานที่เคยรุ่งเรือง เริ่มประสบปัญหา เงินทองที่เคยคล่องมือก็เริ่มขาดแคลน มันคือวงจรแห่งความอัปมงคลที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด ทำไม คำถามนี้ดังซ้ำไปรอๆในหัวของพวกเขา พวกเขาไปทำอะไรให้ใคร ทำไมโชคชะตาถึงได้โหดร้ายกับพวกเขาเช่นนี้ ในตอนนั้นเองที่ความสิ้นหวังได้ผลักดันให้พวกเขาหันไปพึ่งพาสิ่งที่อยู่นอกเหนือเหตุผล บางทีสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่นี้ อาจไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ และไม่ใช่เรื่องทางการแพทย์ ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ในละแวกนั้น เมื่อได้ฟังเรื่องราว ก็ได้แต่ส่ายหน้า แววตาเต็มไปด้วยความสงสารระคนหวาดหวั่น มีคำพูดคำหนึ่งหลุดออกมาจากปากของหญิงชราท่านหนึ่ง คำพูดที่ทำให้หัวใจของคนในบ้านกระตุกวูบ บ้านนี้โดนของหรือเปล่า คำว่าของในบริบทนี้มันมีความหมายเดียว นั่นคือ คุณไสย ความกลัวที่เคยเป็นเพียงหมอกจางๆ บัดนี้ได้รวมตัวกันเป็นความมืดมิดที่จับต้องได้ พวกเขาไม่รู้ว่าใคร ไม่รู้ว่าทำไม แต่พวกเขารู้แล้วว่าศัตรูของพวกเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา ความสงสัยทั้งหมดพุ่งเป้าไปที่จุดเดียว จุดที่เสียงแปลกนั้นดังมา ใต้ถุนบ้าน มันคือพื้นที่มืดทึบด้านล่างเรือน ที่ปกติไม่มีใครอยากไกลกลาย มันชื้นแฉะ และเต็มไปด้วยเงามืด แต่บัดนี้พวกเขาไม่มีทางเลือก การตัดสินใจครั้งสำคัญเกิดขึ้น พวกเขาต้องรู้ให้ได้ว่า ใต้พื้นดินที่พวกเขานอนหลับทับมันอยู่ทุกคืน มันซ่อนไว้อะไร ชายฉกรรจ์ในบ้านรวบรวมความกล้า ถือจอบเสียมและไฟฉายก้มตัวมุดลงไปในความมืดใต้อาคาร อากาศข้างใต้มันเย็นยะเยือก ผิดกับอากาศร้อนระอุภายนอก อากาศอับชื้น ผสมกับกลิ่นดินและกลิ่นบางอย่างที่อธิบายไม่ถูก กลิ่นสาบที่ทำให้ขนลุกซู่ พวกเขาเริ่มขุด ตรงจุดที่รู้สึกว่ามันแปลกที่สุด ดินบริเวณนั้นดูเหมือนจะยุบตัวลงไปเล็กน้อย ราวกับเพิ่งถูกกลบมาไม่นาน เสียงจอบกระทบดิน ดัง ฉึก ฉึก ยิ่งขุดลงไป ความกดดันก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณ ราวกับว่าบางสิ่งที่ถูกฝังไว้ ไม่ต้องการให้ถูกค้นพบ แล้วนั้น แกร่ง ปลายจอบกระทบเข้ากับวัตถุแข็งบางอย่างที่ไม่ใช่หิน หัวใจของทุกคนหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม มือที่ถือจอบสั่นทวิน พวกเขาค่อยๆใช้มือ คุ้ยเขี่ยดินที่ร่วนซุยนั้นออก สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาท่ามกลางแสงไฟฉายที่สั่นชวิน ไม่ใช่ไห ไม่ใช่หม้อดิน แต่เป็นแผ่นโลหะ มันเป็นแผ่นโลทองแดงที่ถูกม้วนหรือถูกพับไว้ ผิวของมันถูกปกคลุมไปด้วยดิน แต่ยังพอเห็นร่องรอยของการจารึกบางอย่าง มือที่เอื้อมไปหยิบมันขึ้นมา สัมผัสได้ถึงความเย็น เย็นจัด เย็นจนปวดกระดูก พวกเขาไม่ได้พบเพียงชิ้นเดียว แต่พบมันหลายชิ้น ถูกฝังไว้ ราวกับว่าเป็นการตอกย้ำเจตนารมณ์อันแรงกล้าของผู้ที่นำมันมา เมื่อนำมันขึ้นมาจากหลุม ล้างคราบดินออก สิ่งที่ปรากฏชัดเจนคือ อักขระ มันไม่ใช่อักขระมงคล ไม่ใช่ยันต์ที่ใช้ป้องกันภูตผี แต่รูปลักษณ์ของมันบ่งบอกถึงศาสตร์ที่มืดมนกว่านั้น อักขระโบราณที่ถูกสลักสลาลงบนแผ่นทองแดง พร้อมกับชื่อ ชื่อของคนในบ้านถูกจารึกไว้ทีละคน ทีละคน ข่าวนี้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว การขุดพบแผ่นทองแดงจารึกคำสาปแช่ง มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือหลักฐานคาตา ความสยดสยองที่แท้จริง เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเอง
ลองจินตนาการถึงวินาทีนั้นสิครับ วินาทีที่คุณถือแผ่นโลหะเย็นเฉียบไว้ในมือ แผ่นโลหะที่สลักชื่อของคุณ ชื่อของพ่อแม่คุณ ชื่อของลูกหลานคุณ และข้างๆชื่อเหล่านั้น คืออักขระที่คุณอ่านไม่ออก แต่อารมณ์ความรู้สึกมันบอกคุณได้ทันทีว่า นี่คือ ความมรณะ ชาวบ้านและผู้ที่รู้เรื่องต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น นี่คือการทำคุณไสยอย่างชัดเจนที่สุด แต่ทำไมต้องเป็นแผ่นทองแดง ในศาสตร์ลึกลับโบราณ โดยเฉพาะในสายวิชาของทางภาคใต้ โลหะแต่ละชนิดมีคุณสมบัติในการนำหรือกักเก็บพลังงานที่แตกต่างกัน ทองแดง เชื่อกันว่าเป็นสื่อที่สามารถส่งผ่านอาคม หรือคำสาปได้อย่างรุนแรงและยาวนาน มันไม่เหมือนกับการเสกหนังควายเข้าท้องที่ออกฤทธิ์ฉับพลัน แต่นี่มันคือการฝังรูปฝังรอย เป็นการผูกดวงชะตาของคนในบ้านไว้กับคำสาปแช่ง การที่มันถูกฝังไว้ใต้ถุนบ้าน นั่นคือหัวใจของความสยองขวัญ บ้านคือสถานที่ที่คนเรารู้สึกปลอดภัยที่สุด คือที่ที่เรานอนหลับ ที่ที่เราใช้ชีวิต การฝังอาถรรพ์ไว้ใต้บ้าน มันหมายความว่า ทุกย่างก้าวที่พวกเขาเดิน ทุกคืนที่พวกเขานอน พวกเขากำลังถูกเหยียบย่ำและทับถมด้วยอาคมมรณะนั้นตลอดเวลา พลังงานของคำสาปมันจะค่อยๆซึมซับผ่านผืนดิน ผ่านเสาเรือนขึ้นมา กัดกินดวงชะตาของคนในบ้านทีละนิด มันคือการฆ่าแบบผ่อนส่ง เมื่อเรื่องนี้กลายเป็นข่าวครึกโครม ผู้เชี่ยวชาญด้านไสยเวทหรืออาจารย์ผู้มีวิชาได้เข้ามาตรวจสอบ และสิ่งที่พวกเขาถอดความออกมาจากอักขระเหล่านั้น มันเลวร้ายกว่าที่ทุกคนจินตนาการไว้ มันไม่ใช่แค่คำสาปธรรมดา มันคือคำสั่ง ที่สั่งให้ภูตผีหรืออสุรกายชั้นต่ำให้มาเอาชีวิต มันคือการระบุอย่างชัดเจนว่า ขอให้ครอบครัวนี้มีอันเป็นไป ขอให้แตกแยก ขอให้ฉิบหาย ขอให้ล้มป่วย และขอให้ตายตกไปตามกัน ความน่ากลัวของไสยศาสตร์สายใต้ไม่ได้อยู่ที่ความอลังการ แต่อยู่ที่ความเด็ดขาดและชุเนนหรือความอาฆาตพยาบาทอันแรงกล้าของผู้กระทำ ผู้ที่จะทำสิ่งนี้ได้ ไม่ใช่แค่คนธรรมดาที่ท่องคาถาตามตำรา แต่ต้องเป็นผู้ที่มีวิชาแก่กล้า ต้องผ่านการปลุกเสก ต้องทำพิธีสะกด เพื่อให้แผ่นทองแดงธรรมดาธรรมดาเหล่านี้ กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลัง
และที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นก็คือ ผู้กระทำต้องรู้ชื่อ นามสกุล หรืออาจจะถึงขั้นวันเดือนปีเกิดของคนในบ้าน นี่ไม่ใช่การสุ่ม นี่คือการเจาะจง มันหมายความว่า คนที่ทำไม่ใช่คนอื่นไกล มันคือคนที่รู้จักพวกเขา เกลียดชังพวกเขา และปรารถนาจะเห็นพวกเขาพินาศ ลองนึกถึงความรู้สึกของคนในครอบครัวนั้นสิครับ จากที่เคยสับสนว่าเกิดอะไรขึ้น บัดนี้ พวกเขารู้แล้วว่า พวกเขากำลังถูกล่า ถูกสาปแช่งโดยศัตรูที่มองไม่เห็นตัว ศัตรูที่อาจจะยังคงยิ้มทักทายพวกเขาในทุกๆเช้า ข่าวที่แพร่ออกไปสร้างความหวาดผวาไปทั่ว ผู้คนเริ่มมองเพื่อนบ้านของตัวเองด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ความเชื่อเรื่องการทำของใส่กัน ที่หลายคนในยุคสมัยใหม่ คิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าขานในอดีต บัดนี้มันกลับมามีชีวิตอีกครั้ง พร้อมหลักฐานที่จับต้องได้ แผ่นทองแดงเหล่านั้น กลายเป็นสัญลักษณ์ของความมืดมิดในใจคน ความอิจฉาริษยา ความอาฆาตแค้น ที่รุนแรงพอที่จะผลักดันให้คนคนหนึ่งหันไปพึ่งพาอำนาจไสยศาสตร์ เพื่อทำลายล้างชีวิตของผู้อื่น ตำนานเรื่องนี้มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่มันคือเรื่องของคนที่น่ากลัวยิ่งกว่าผี คำถามคือ เมื่อพบต้นตอของคำสาปแล้ว มันจบหรือยัง การขุดมันขึ้นมา มันคือการปลดปล่อย หรือคือการปลุก สิ่งที่หลับไหลอยู่กันแน่
การค้นพบแผ่นทองแดงคือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ครั้งใหม่ เมื่อคุณรู้ว่าคุณถูกโจมตีด้วยไสยเวท การไปโรงพยาบาลหรือการไปแจ้งความอาจไม่ใช่ทางออก ครอบครัวนี้ต้องหันหน้าไปพึ่งไสยเวทเพื่อต่อกรกับไสยเวท พวกเขาต้องตามหาผู้มีวิชาที่เก่งกว่าคนที่ทำ การแก้คุณไสยโดยเฉพาะสายที่ฝังแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันคือการรื้อถอนคำสาปที่ถูกตอกย้ำทุกวันคืน พิธีกรรมจึงเริ่มต้นขึ้น เราคงไม่สามารถบรรยายรายละเอียดของพิธีนั้นได้ทั้งหมด แต่บรรยากาศของมันคงเต็มไปด้วยความตึงเครียด แผ่นทองแดงอาถรรพ์เหล่านั้นจะต้องถูกทำลาย แต่ไม่ใช่การทำลายแบบธรรมดา ไม่ใช่แค่เอาไปทิ้ง หรือเอาไปเผา มันต้องถูกถอน พิธีกรรมอาจจะต้องใช้การสวดมนต์ การอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่การส่งคืน เชื่อกันว่าการทำลายวัตถุอาถรรพ์เหล่านี้จะต้องทำโดยผู้ที่มีอาคมคุ้มตัว เพราะในวินาทีที่คำสาปถูกทำลาย พลังงานด้านลบที่ถูกอัดแน่นอยู่ในนั้น มันจะพวยพุ่งออกมา และบางครั้งมันอาจจะสะท้อนกลับไปยังผู้ที่กระทำ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าพิธีกรรมในวันนั้นดำเนินไปอย่างไร แต่สิ่งที่แน่นอนคือ มันคือการต่อสู้กันระหว่างวิชาสองสาย สายหนึ่งต้องการทำลาย อีกสายหนึ่งต้องการปกป้อง หลังจากที่แผ่นทองแดงเหล่านั้นถูกนำไปผ่านพิธี อาจจะถูกหลอมละลายหรือถูกสะกดไว้ในที่ที่ควรอยู่ คำถามที่ทุกคนอยากรู้คือ ครอบครัวนั้นเป็นอย่างไรต่อไป เรื่องนี้มันคือตำนานที่จุดจบของมันไม่ได้ชัดเจนเหมือนในละคร หลังจากที่ของถูกถอนออกไป บรรยากาศในบ้านก็ค่อยๆดีขึ้น สุขภาพที่เคยย่ำแย่ก็เริ่มฟื้นตัว ความตึงเครียดที่เคยมีก็เริ่มจางหายไป ราวกับเมฆหมอกสีดำที่ค่อยๆลอยผ่านพ้นไป บ้านกลับมาเป็นบ้านอีกครั้ง แต่มันเหมือนเดิมหรือเปล่า ลองนึกดูสิครับ แม้ว่าคำสาปจะถูกถอนไปแล้ว แต่ความทรงจำและความระแวง มันก็ยังคงฝังลึกอยู่ในใจ พวกเขาจะกลับไปนอนหลับในบ้านหลังเดิม ใต้ถุนที่เคยมีของฝังอยู่ได้อย่างสนิทใจอีกหรือไม่ และคำถามที่น่ากลัวที่สุดซึ่งยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ คือ ใครคือคนทำ นี่คือความสยองขวัญที่แท้จริงของเรื่องนี้ คนร้ายยังคงลอยนวล คนร้ายที่อาจจะเป็นเพื่อนบ้านที่ยิ้มให้พวกเขาทุกเช้า คนร้ายที่อาจจะเป็นญาติสนิทที่ร่วมโต๊ะอาหารกับพวกเขา คนร้ายที่อาจจะกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ แม้ในตอนนี้ ความเกลียดชังมันรุนแรงแค่ไหนที่ทำให้คนเรายอมที่จะทำลายชีวิตของคนทั้งครอบครัว เพียงเพราะความอิจฉาหรือความโกรธแค้นส่วนตัว
เรื่องราวของบ้านทำคุณไสยที่สุราษฎร์ธานี จึงไม่ใช่แค่เรื่องผีหรือเรื่องไสยศาสตร์เท่านั้น แต่มันคือเครื่องเตือนสติที่สะท้อนให้เห็นว่า ความมืดที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ได้อยู่ในป่าช้าหรือบ้านร้าง แต่อยู่ในใจของคน ใต้ถุนบ้านหลังนั้นอาจจะถูกเคลียร์จนสะอาดแล้ว แต่ใต้สำนึกของคนในพื้นที่ แผ่นทองแดงเหล่านั้นยังคงถูกฝังอยู่ เป็นตำนานที่ LaoKornNorn คืนนี้นำมาเตือนใจคุณว่า ในโลกที่เราอาศัยอยู่ มีสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ส่งผลกระทบต่อเราได้ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานลึกลับ หรือความอาฆาตของคนที่อยู่ใกล้ตัวเรานี่เอง สำหรับค่ำคืนนี้ เรื่องราวอาถรรพ์จากแดนใต้ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ คุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณเชื่อในอำนาจของคุณไสยหรือไม่ หรือคุณคิดว่ามันมีคำอธิบายอื่นที่เป็นวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่ และที่สำคัญ คุณอยากให้ LaoKornNorn นำเรื่องราวลึกลับ ตำนาน หรืออาถรรพ์เรื่องไหน มาเล่าให้คุณฟังในคืนต่อไป คอมเมนต์บอกเรามาได้เลยนะครับ และเช่นเคยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกัน สำหรับคืนนี้ขอให้คุณตรวจสอบใต้ถุนบ้านของคุณให้ดี ราตรีสวัสดิ์ครับ